รื่องของเหตุการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมานะคะ ไปให้ความสำคัญกับเรื่องของโบราณสถานหลายแห่งที่จมน้ำแล้วก็ได้รับความเสียหาย หลายฝ่ายต่างมีการที่จะระดมทุนเพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์เพื่อให้กลับมาสมบูรณ์ดังเดิมนะคะ มีการจัดโครงการศิลปินไทยรวมใจฟื้นฟูโบราณสถานกันด้วย เรามีรายงานจากทีมข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิงมาฝากค่ะ
ศิลปินแห่งชาติศิลปินศิลปาธรและศิลปินชั้นนำของประเทศ 31 คนนำผลงานทัศนศิลป์มาจัดแสดงนิทรรศการในโครงการประมูลผลงานศิลปะเพื่อนำรายได้ไปช่วยเหลือโบราณสถานที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในโครงการศิลปินไทยรวมใจฟื้นฟูโบราณสถาน ที่ประสบภัยจากภาวะน้ำท่วมที่กินเวลานานหลายเดือนโดยเฉพาะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแหล่งมรดกโลกอันทรงคุณค่า ทั้งภาพสีอะคริลิกบนผ้าใบของปรีชาเถาทองศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ในชื่อแสงสุวรรณภูมิวัดระฆังโคสิตารามนายอินสนวงสามศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ด้านประติมากรรมกับภาพหมายเลข1และ2ที่ใช้เทคนิคภาพพิมพ์แกะไม้ ภาพสีน้ำมันบนผ้าใบเพ้อของวัชระกล้าค้าขายศิลปินแนวมัททักษิณาวัตรภาพดินสอไข่บนผ้าใบชื่อห้วงแห่งการก่อเกิดและการเสื่อมสลายหมายเลข10ของสุพรแก้วดาเจ้าของเหรียญเงินประเภทจิตรกรรมศิลปกรรมแห่งชาติครั้งที่57รวมถึงผลงานของนายถาวรโกอุดมวิทย์ผู้อำนวยการหอศิลป์ร่วมสมัยอาเดลเอง ในธรรมเมฆสถูปหมายเลข2ซึ่งศิลปินถือว่าโบราณสถานนั้นเป็นครูที่สร้างความรู้ให้จนถึงทุกวันนี้
ก็เป็นประเด็นเดียวกันก็คือผมว่า ความเป็นครูนะฮะ โบราณสถานเหล่านั้นเนี่ยก็เป็นจิตวิญญาณของบรรพบุรุษเราที่เราได้ทำไว้แล้วผมว่า ศิลปินทุกคนต้องเคยเขียนโบราณสถานเคยเขียน งานสถาปัตยกรรมเคยเขียนสถูปเคยเขียนเจดีย์ย่อมุมไม้12เป็นไงก็เป็นแม่แบบที่เราได้เรียนรู้มาตั้งแต่เด็กนะคราวนี้ถ้าเราได้มีโอกาสที่จะ คืนกลับ ไปบูรณะเยียวยาครูบาอาจารย์ซึ่งเป็นโบราณสถานของเราเนี่ยผมคิดว่า มันก็น่าจะเป็นนิมิตหมายอันดี ที่เราได้ร่วมช่วยกัน คือ ศิลปินอาจจะไปแบกถุงทรายไม่ได้ไปแจก ของไม่ได้นะเพราะว่า หรือว่าจะไปทำอะไรหนักๆอาจจะไม่ถนัด ถ้าผมคิดว่าในคุณลักษณะของแต่ละคนที่มีแล้วก็สามารถช่วยกันได้เนี่ยสังคมไทยก็จะงดงาม
ด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเปิดเผยว่าจากสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นทั่วประเทศส่งผลให้โบราณสถานซึ่งถือเป็นมรดกของชาติเสียหายไปจำนวนกว่า 333 แห่งใน 44 จังหวัดโดยมีโบราณสถานได้รับความเสียหายอย่างหนักถึง 130 แห่งส่งผลให้โครงสร้างของโบราณสถานสภาพภูมิทัศน์และระบบสาธารณูปโภคได้รับความเสียหาย
ตอนนี้ก็มีการ รายงานเพิ่มเติมมานะคะจากเดิมเนี่ย313 แห่ง ตอนนี้ได้เพิ่มจำนวนเป็น 333 แห่งนะคะในทั้งหมด 44 จังหวัดนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยทางกรมศิลปากรก็ได้มีการจัดเตรียมเรื่องของรายละเอียดนะคะในการที่จะ บูรณะนะคะซึ่งตรงนี้ก็อยู่ในขั้นตอนนะคะส่วนงบประมาณเราก็ได้รับการอนุมัติมาแล้วนะคะ รวมทั้งสิ้น 1,500 กว่าล้านนะคะ
แล้วมีที่ไหนเริ่มแล้วบ้างหรือยังอะคะ
ตอนนี้ก็คงจะเริ่มที่ทางภาคเหนือก่อนนะคะทางวัดสวนดอกนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของ ทางกำแพงของน่านด้วยนะคะซึ่งตรงนี้ก็เราจะเริ่มในส่วนที่ แห้งสนิทแล้วจริงๆซึ่งทางตอนบนนี่ก็ถือว่าแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งขณะนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนจึงต้องเร่งดำเนินการจัดทำแผนรองรับการฟื้นฟูโบราณสถานหลังน้ำลดอย่างเร่งด่วนเพื่อให้กลับคืนสู่สภาวะปกติโดยมุ่งเน้นเรื่องการเสริมสร้างความมั่นคงของโบราณสถานการปรับปรุงภูมิทัศน์และอย่างมุ่งเน้นการกระตุ้นและการส่งเสริมการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์
ที่เราจะต้องหารายได้เพิ่มเติมเนื่องจากว่าเราคงจะไม่ แค่บูรณะเพื่อให้กลับมาเหมือนเดิมโครงสร้างนี่ต้องแข็งแรงกว่าเดิมนะคะแล้วก็ในส่วนของแนวป้องกันก็ต้องมีที่จะคิดว่า จุดไหนที่ถือว่าเป็นจุดเสี่ยงเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยพื้นที่จะอยู่ติดริมแม่น้ำเกือบทั้งหมดนะคะในบริเวณเกาะอยุธยาเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวป้องกันก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญอย่างของวัดชัยวัฒนารามเนี่ย แนวป้องกันเดิมประมาณ2เมตรซึ่งที่ผ่านมาระดับน้ำสูงถึง2.50 เมตรก็ต้องมีการเพิ่มความสูงของแนวป้องกันด้วยนะคะ
สำหรับโครงการนี้เกิดขึ้นจากกระทรวงวัฒนธรรมที่ต้องการพลังความร่วมมือการสนับสนุนและความช่วยเหลือจากทุกฝ่ายลำพังงบประมาณแผ่นดินอาจจะไม่เพียงพอจึงมอบหมายให้สำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยดำเนินโครงการศิลปินไทยรวมใจฟื้นฟูโบราณสถานเพื่อให้การปฏิบัติงานตามแผนและมาตรการในการฟื้นฟูโบราณสถานข้างต้นสำเร็จผล ผลงานทั้งหมดนี้จะถูกจัดแสดงและเปิดให้บุคคลทั่วไปเข้าชมระหว่างวันที่ 1-18 กุมภาพันธ์นี้และจะมีการจัดการประมูลผลงานโดยความร่วมมือจากบริษัท Christie Auction ประเทศไทยจำกัดในวันเสาร์ที่ 18 กุมภาพันธ์ในเวลา 14 นาฬิกาที่ชั้น 1 Ardell Third Place Gallery อาคาร The Third Place อัธสิทธิ์เกียรติงามถ่ายภาพทีมข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง TNN 24 รายงาน